อ้ยสดชื่นยังเลย มันจะมีเกมไหนแม่งที่เรานั่งอ่าน cutscene ดูจนอินจนแบบฟินเลย เกมนี้แหละครับผมจะบอกให้เกม Wuthering Waves สามจุดศูนย์ ตอนนี้เนี่ยเขามีภาคภาษาไทยแล้ว
ผมไม่เคยเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องเลยต้องบอกก่อน
ผมเล่นจนผมอินมากๆเลย
คือมันมีทุกอารมณ์นะครับ มีทั้งความโกรธ ความแค้น ความซึ้ง ความเขิน
เป็นเกมไม่กี่เกมที่ทำให้ผมหยุดเล่นและก็ตั้งใจฟังเนื้อเรื่อง เพราะว่ามันเล่าจริง และมันเจ็บจริง และมันไม่ได้มีดีแค่เนื้อเรื่องนะ ภาพเมืองแสงเงารายละเอียดทุกซีน
คือผมบอกนะว่า
ตั้งใจทำจนรู้สึกได้ครับว่าเกมนี้เนี่ยอยากทำให้เราอินกับโลกของมันจริงๆ
เอาหวังกูนี่ <laughs> ยิ้มกุ้มกิ่ม
ถ้าผมไม่ใช่คนที่เก่งภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้จะเล่นเกมนี้ได้ไหมคำตอบคือเล่นได้ครับ เพราะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ย Wuthering Waves เขาอัปเดตมาฮะรองรับภาษาไทยแล้ว ผมบอกเลยว่าผมอ่านเนื้อเรื่องโคตรเพลิน ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บ quest กันก่อนดีกว่า
โคตรดีมีภาษาไทยแล้วเฮ้ยไอ้เบิร์ดรู้ได้ไงวะของจริงว่ะนี่มันของจริงก็เนี่ยอัปเดตวันนี้มีภาษาไทยนะใครที่แบบว่าดงกมงกระเรงกระเมงกระบงเปรงบางอ่านไม่ออกอ่ะ
มันอ่านได้แล้วด้วยมีภาษาไทยอ่ะ
เออ เห็นไหมโลโซเตเนเตโอเพิ่งเข้ามาเลยสดๆอะเนี่ยดูเอาเนี่ยเมื่อกี้ผมลองเล่นไปแล้วผมชอบมากเลยว่ะอันเนี้ยมันเรียกว่า Echo ใช่ไหมเนี่ยผมไปจับเต่ามาเว้ยไอเต่าแม่งโคตรเท่เลยดูดิ เอ้ยแปลงร่างเป็นเต่าได้ด้วยเต่าเต้นน่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเล่นตามเนื้อเรื่องกันไปครับ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ แต่ตอนเนี้ยผมเพิ่งมาเล่นแต่เราก็สามารถไป สามจุดศูนย์ ได้
มันยังเปิดไม่ได้นี่มันยังติ่มอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนยังอยู่ในห้องปกครองอยู่เลยอะยังไม่เข้าไปเจอคุณครูเจอเพื่อนเลยอะ
ผมก็เดินเก็บ quest ไปเรื่อยๆไม่นานครับประมาณสิบนาทีเราก็จะได้มุ่งไปสู่
มุ่ง
patch สามจุดศูนย์ แล้วก็คือ cutscene นี่แหละครับที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปผมแนะนำว่าใครที่ไม่เคยเล่นเกมเดี๋ยวนี้ต้องอ่านเนื้อเรื่องนะเพราะว่าผมโคตรเสพติดเลยเดี๋ยวไปดูคือเหมือนดูหนังเรื่องนึงเลยอะ
นี่แหละทางเข้า สามจุดศูนย์ เฮ้ยนั่นหรือเปล่าประตูทางเข้า สามจุดศูนย์ น่ะไม่ต้องรีบน้องเดินชิวๆได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมีให้กดข้ามด้วยเอาไปดิรออะไร เฮ้ย เอาทีนี้งงเลยเข้ามาที่นี่ได้ยังไงไม่ยอมอ่าน เฮ้ย เราเห็นตัวเราอีกตัวหนึ่งตกลงมา แล้วก็มีอะไรมาพันคอเรา นี่หรือเปล่า สามจุดศูนย์ อ้าวไอ้นี่นี่นะไอ้ลูกยายเหลือ เฮ้ย ลากหัวคมคม อันนี้ตัวกูหรือเปล่าสุดสีแดงเนี่ย
คือฉากเนี้ยมันได้ feeling เหมือนเรามาเจอนางเอกแหละครับแต่คนที่เจอเนี่ยเป็นรุ่นพี่ปีสอง
เฮ้ย นี่เลยเนี่ยแหละ ช็อตนี้แหละนางเอกกับพระเอกจะพบกันนี่นึนเออเทเนชาวาเมนายศกินชานาเนเยเซเนโนเยเนมาเนเยเซเย อันเนี้ยใช่เลยช็อตนี้
Come on, I'll get you to the infirmary.
เอาแล้ว เพิ่งจะพบรักกันก็ต้องเจออุทกภัยเอายังไงดีเอายังไงดีทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างโอ้ยให้กูขับหรือใครขับเนี่ยเอา โอ้ย โอเคครับพี่ระวังระวัง ว้า ยังไงโดนไหม อืมสไลด์หลบ อืมพระเอกกับนางเอก
คือตอนนี้ Wuthering Waves เนี่ยกำลังจะมี collab ด้วยฮะได้ข่าวมาแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ติดตามหน้าเพจกันด้วย
ผม คืองงมากเลยนะไอสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันลงดินได้เจาะดินได้แต่แม่งมาตายเพราะโดนปูนทับ
หลังจากนั้นเนี่ยลิเนก็พาเราเข้าเมืองครับต้องบอกว่าเมืองเนี่ยชื่อเมืองว่าลาไฮลอยเป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออนาคตครับแต่ว่ามันเป็นเมืองจากอดีตทุกถนนมีเรื่องราวทุกซากมีความทรงจำและทุกคนที่ยังอยู่ที่นี่กำลังเลือกจะมีชีวิตต่อ
มันฮะ ทุก เฮ้ยเอาดีๆฟังก์ชันกาชามาแล้ววะต้องให้เปิดตัวไหนอะครับ มีใครแนะนำไหมสองตัวสองใหญ่สุด <laughs> ดูจากความแลดูจากความตัวใหญ่ไม่แล้วเราควรกดอันไหนก่อนผมมีให้กดฟรีสิบ สิบโลชื่อมันอ่านว่าอะไรอะคาเคนยาคาเทนยายตั้งชื่อให้ใหม่เลยแล้วกันชื่อว่าน้องน้ำอ่ะลองดูก่อน อยากรู้ว่า rate เกมนี้เป็นยังไง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผมกดสิบโลแรกเหมือนเกมแจกมาเลยครับสีทองอลามตาตอนนั้นผมไม่รู้ว่าตัวอะไร
เฮ้ยได้เลยเหรอ เอาดีๆอันนี้คนเพิ่งเล่นนะเนี่ยตกใจนะหนึ่งทีได้อันนี้ไปโพสในกลุ่มอะไรเปล่าวะสายฟรีไอตัวนี้ดีไหมเราควรหาแบบทุกตัวไหมหรือหาแค่ตัวนั้นตัวเดียวเลยอาวุธก่อนพี่เหรอ อาวุธไอ้น้องตัวนี้ใช้อาวุธตัวไหนอ่ะอันนี้เหรอใช้ หนึ่งพัน แอร์สไตล์เหรอ เฮ้ยเอาดีๆได้เลยเหรอเอายังกี่ทีได้เอาจัดบิก ทองไหมเฮ้ย เอาดีๆ เอาไอ้เหี้ยมันง่ายจังวะเชดโด ไอ้ใครเข้ามาเล่นแล้วยังไม่มีดาบอันนี้นี่ก็ต้องพิจารณาแล้วนะว่าพี่เพิ่งมาแล้วคือพี่ตึงเลยไงน้องคนเรามันจะไปดวงดีอะไรขนาดนั้นปะ ใช่ปะ ทอง
ตอนนี้คือผมลุ้นให้ได้สีทองอันนี้หนึ่งครับคือก่อนหน้านี้โชคดีมากตอนนี้ขอแค่อันนึงก็คือครบเลยต้องลุ้นให้ได้สีทองแต่ไม่ได้สีม่วง
คือ อันนี้คืออันนี้คือของจริงนะใช่ปะเกมอะเมื่อกี้แค่ความฝันใช่ปะ
คนเราอยู่ได้ด้วยความหวังครับจัดไปอีกสิบโลครับโอ้โหแต่ไม่ได้สีม่วงไม่ออกสีทองและผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมได้อะไร
อะไรอะไรอะไรคืออะไรอะไรคือแปลงแปลงแล้วอะหมายความว่าไงอะน้องเป็นเอาดีๆอันนี้ก็แปลงแล้วเหมือนกัน ตัวละครนี้ไม่มีผู้หญิงเลยเหรอ ไอ้น้อง สิบตาท้ายตัวอะไร เอาลายหลุดเลิดอะไรเนาะเอ้ยหลุดเหรอวะ ทำไมหน้าไม่คุ้นเลยวะตัวนี้ เอ้ยอ่าโอเค น่าจะเป็นหลานในเหลือตัวนี้ มาเนโมเนมึงมาดามิกมังกดาวมึงในแค่ธรรมดาขอเด้อมึงสเปนสตาร์ เฮ้ยเฮ้ยกูกดผิดอ๋อเฮียของวาร์ปตกใจหมดเลยเนี่ยกดมั่วซั่วไม่ยอมองไม่ยอมอ่านเกือบแล้ว
และผมเนี่ยเคยเล่นเกมแนวนี้ใช่ไหมล่ะผมก็เลยข้ามรัวๆเลยประเด็นคือจะรีบไปทำภารกิจรีบไป พี วี พี ไปสู้และผมก็ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งครับที่เขาทักมา
และ เขาอุตส่าห์ทำ cutscene มาพวกข้ามเสียทรงหมด motorbike เอ้ยเล่นได้มอไซค์แล้วเหรอเอาเอาดีๆขี่ยังไงอะ นี่ไงตัวทีโหเขายังไม่แน่โอ้เออเออเออ เหี้ยเกือบแล้วโต๊ะเตอเก้าอี้ก็พังหมด
หลังจากนี้เนี่ยผมไม่ skip สักอันเลยผมนั่งอ่านทุกบรรทัดสรุปได้คร่าวๆก็คือว่าลีเน่เนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ปีสองที่กำลังพาเราเนี่ยไปที่สถาบันวิจัยครับเหมือนยืนยันตัวตนนี่แหละครับเราเป็นนักเรียนใหม่
รู้สึกยังไงบ้างปรับตัวได้หรือยังเธอขับเกินความที่เธอกำหนดมาตลอดทางเลยนะ
I'll take that as a compliment on my driving skills.
เยดโดถือว่าเป็นคำชมนะ แน่แอบชอบปะเนี่ย
พอได้เห็นเขาไล่ตาม
It's hard not to want that for yourself.
ความฝันก็อดไม่ได้ที่อยากทำแบบนั้นบ้าง
ผมว่าพี่มีประสบการณ์ในการพากย์นะ <laughs> ไอ้นี่ก็ซีซัวชมมั่วซั่ว
Things are plenty good enough right now.
โอ้โหมาทำตาหวานใส่เดี๋ยวก็แนะนำตัวหน่อยฉันชื่อ Apologize จากวิทยาลัยหนองยายนง เฮ้ยใจเย็นรุ่นพี่
เราก็ได้พูดคุยกันนิดหน่อยครับเหมือนแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันหลังจากนั้นเนี่ยลีเน่ก็พาเราไปที่สถาบันฮะเราก็มาถึงที่สถาบันวิจัยนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ตามเรามาด้วยครับผมบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยแม่งคุยกันและแม่งเหมือนตัวละครแม่งจะชอบมาด้วยแล้วผมก็รู้สึกเหมือนจิ้นเหมือนดูหนังและพระเอกกับนางเอกจีบกันนะครับประมาณนั้นเลย
ตอน แต่ น่ะ โอเคครับเรามาถึงสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยหนองยายนงแล้ว รูปที่เราถ่ายด้วยกันเมื่อกี้ไอ้นี่ แอบรักเราแน่เลยมันแอบชอบแล้วแน่เลยรุ่นพี่ปีสองแอบรักน้องปีหนึ่งเซฟเก็บไว้แล้วขอบคุณนะ
และเข้ามาเจอศาสตราจารย์ครับและบอกว่าศาสตราจารย์น่ารักจัดเลยดูดิ
เอาอีกแล้วไอ้นี่เจอสาวอีกแล้วแม่งผมเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยมันไม่ใช่ตัวตนผมอะมาคุยกับทรงกับสาวอะไรแบบเนี้ย
ต้องอธิบายก่อนครับก็คือว่าโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้บันทึกประวัติศาสตร์ด้วยหนังสือครับแต่มันบันทึกด้วยความถี่มันก็คือเทปอันนี้แหละเทปนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้ย้อนอดีตครับแต่มันมีไว้เพื่อบอกว่าอะไรคือสิ่งที่โลกนี้ไม่อยากให้เราลืมตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้มันคืออะไรเพราะผม
เทป ซึ่งตอนนี้
skip มา
อันนี้ recap ใหม่ว่าเรามีสาวเยอะแค่ไหนครับ <laughs> และคือกูไม่รู้เรื่องเลยไงโอ้โหสาวเราแม่งเยอะจริงว่ะ โอ้โห โอ้โห แต่เนี่ยต้องตัวด้วย โอ้ยโอบด้วยโอ้ยกอด โอ้ทำสาวเสียใจโอ้โหสาวเสียใจทั้งหลายคนไอ้นี่เจ้าชู้เกิน ขอมือด้วยไอ้นี่ น่ารักนะเนี่ยศาสตราจารย์อะ อ้าวชิบหายทำไมมึงไม่เล่นไปล่ะให้กูเล่นทำไมเราเฮ้ยไอชิบหายเล่นยังไงเนี่ยโอเคเอายิงได้เลย อืมอืมอืม กูกำลังอ่านเพลินๆให้กูมาสู้ นี่ finish เป้งแบ็ค
คือเกมนี้สู้กันนะครับไม่ใช่กดมั่วครับคือมันต้องดูจังหวะศัตรูด้วยแล้วก็ให้ทันสวนให้ถูกเวลาแล้วก็เอา
หลบ
skill ของมอนมาใช้ก็ได้ด้วยนะฮะเอาง่ายคือใครอ่านเกมออกดู
เอา
mechanic ศัตรูได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น
โอ้นี่ขับรถไถดิขับรถไถดิ เกมนี้เขาจะมี collab ไหมคะมีครับมีแน่นอน พฤติกรรมของเล่นดูน่าสงสัยแต่ดูจากสิ่งที่เห็นเมื่อกี้เธอไม่ได้ดูเหมือนพยายามจะทำอะไรเครื่องตรวจจับเลยไม่ได้ทำอะไรแต่กูเนี่ยคนเล่นกูยิงรัวๆเลย
Until we know the cause for certain, punishing her is premature.
ไอ้นี่อาหวังจัด
คือผมจะสรุปให้ฟังละกันคือผมไม่รู้ว่าทุกคนอยากจะดูผมอ่านเนื้อเรื่องหรือเปล่าแต่ผมอ่านจนจำได้เลยว่าฉากนี้เป็นฉากที่ลีเน่เนี่ยกำลังจะโดนไล่ออกแล้วเพราะว่าฝ่าฝืนคำสั่งเหมือนแบบทำผิดกฎอะซึ่งทางฝั่งของเราก็เหมือนจะรู้อะไรมาครับก็เลยช่วยแย้ง
ไปคุยกันที่อื่นเถอะที่นี่อึดอัดชะมัดเฮ้ยไปคุยกันที่อื่นเถอะแม่งชวนไปไหนเนี่ยแล้วหนังก็ได้กินเวลาไปครึ่งชั่วโมง โอ้โหกูลืมไปแล้วนะว่ากูมาเล่นเกมเนี่ยคือแม่งแบบเพลินจัดอะเนื้อเรื่องอะทีนี้กู skip ไม่ได้แล้วคือกู skip ปุ๊บกูจบเลยเนื้อเรื่องกูขาดตอนแล้ว
What a rare visitor.
แฟกซิดัสมีสายอยู่ในสถาบันพวกมันกำลังวางแผนโจมตีสถาบันวิจัยเฮียก็ไอสายก็ไอที่นั่นไงไอไอหัวหน้า
That's
เป็นข่าวที่น่า
certainly surprising news.
ตกใจจริงๆเฮ้ยหรือว่าไอ้ที่นี่คือสายวะชิบหายแล้วแล้วกูมาบอกแม่งด้วยตาแม่งตัวโกงชัดๆตาแดงแบบนี้คางยังแหลมตัวร้ายชัวร์เฮียแล้วกูไปบอกแม่งแล้วคุณต้องการให้แพทย์ประจำสถาบันอย่างฉันช่วยทำอะไรล่ะไม่สิฉันควรถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะแจ้งข่าวนี้กับฉันนั่นไงตัวร้ายไอ้เฮียนี่
จริงๆระบบแชทเนี่ยผมลืมบอกไปว่ามันคือระบบที่มาใหม่นะครับใน สามจุดศูนย์ บอกเลยว่าเป็นระบบที่แม่งเหมือนคุยกับคนจริงๆนะฮะคือบางคำเนี่ยเราสามารถเลือกคำตอบได้ด้วย
ถ้าคุณเสร็จธุระแล้วไปรอฉันที่ห้องพักได้ไหมฉันไม่รู้อ้าวโดนกูไปหอพักเดี๋ยวไปร้านร้านขายยาแป๊บ
จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ลิเนจะถูกไล่ออกครับคือลิเนเนี่ยถูกพบโดยศาสตราจารย์วอลเลนครับเขาเชื่อว่าเธอเนี่ยมาจากที่อื่นครับแต่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนจริงๆแล้วเนี่ยเธอเติบโตมาในเขตไร้กฎหมายครับเธอมีพรสวรรค์มากความจริงคือลิเนตัวจริงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วครับก่อนที่ลิเนเนี่ยจะโดนไล่ออกฮะก็มีไอตัวสัตว์ประหลาดมาบุกเมืองครับผมจำชื่อไม่ได้หลังจากนั้นเราก็ไปสู้กันสองคนแล้วคือแม่งโคตรใหญ่เลย
โอ้โหเมื่อกี้กูไม่ได้ขับอย่างนี้นะกูไม่ได้ขับขึ้นมาบนตัวมันนะกูจอดอยู่ข้างล่างอือหือโอ้โหโอ้โห
สรุปหลังจากที่เราฆ่าไอ้บอสตัวเมื่อกี้ไปครับความดีความชอบที่ทำให้เมืองเนี่ยกลับมาปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งก็เลยทำให้เธอเนี่ยไม่ได้ถูกไล่แต่เหมือนเธอจะต้องไปสอบใหม่เป็นเด็กปีหนึ่ง
ด้วย ได้ออก เป็นเพราะมีคุณอยู่ด้วยฉันถึงรู้สึกสบายใจได้ขนาดนี้เฮ้ยเอาหวังเอาหวังอุ้ยนี่ยิ้มกุ้มกิ่ม
ผมนั่งอ่านจนจบผมบอกเลยว่าตัวบิดเลยครับนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของ Wuthering Waves สามจุดศูนย์ เป็นยังไงมีใครชอบกันไหมผมบอกเลยว่าต้องไปอ่านจริงๆนะผมว่าผมเอามาไม่หมดฮะผมสรุปมาแค่สั้นๆหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปนั่งเก็บ quest ของ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ต่อ
พีทอะไรกูไม่ฟังพากูไปตอนนี้ใจผมมีให้น้องเลน่าคนเดียวครับ
สรุปว่าอ่านชื่ออะไรผมก็ยังอ่านไม่ถูกเลยนี่ขนาดพบรักกันแล้วนะครับจะเป็นเมียกันอยู่อย่าลืมนะครับมีภาษาไทยแล้วนะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ
อย่า